นายเก้าตะลุยซัปโปโรตอนแรกนะคะ บินมาถึงสนามบินกันเลยนะ ตอนนี้แบบโอ้โหหิวมากๆเลยจ้าถึงก็จัดกันก่อนเลยนะคะ โอ้ยรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวะแชะภาพกับกระจกนิดนึงโอ้สวยงามจ้าอ่าต่อไปแล้วก็มานั่งรถเพื่อจะโผล่มาที่พักของเราคืนแรกเราพักที่ไหนอ่าเพื่อนๆตามมาดูกันเลยนะจ้าเดินไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงแล้วอ่ะเห็นแวบๆจ้าอุ้ยหิมะตกตลอดทางเลยสวยมากๆเลยนี่ค่ะ พักที่รอยตันโฮเทลนะจ๊ะถึงโรงแรมเสร็จเรียบร้อยรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะลงมาเดินต่อนะโอ้แวะทานไอติมท่ามกลางหิมะกันแบบนี้ฟินๆสุดๆเลยจ้าโอ้เจอห้องน้ำไฮเทคอะสบายสบายก้นมากๆเลยจ้า เดินเที่ยวกันทั้งวันเลยนะสี่องศาจ้าวันนี้ซัปโปโรนะ เห็นหอนาฬิกาด้วยนะจ้าโอ้สวยเขาจัดไฟกันตอนค่ำคืนนี่สวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเดินไปก็หนาวไปนะเพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากๆแล้วก็มืดไวมากเลยนะจ๊ะที่นี่โอ้เราก็ต้องไปหาอะไรอุ่นๆทานนะเดินไปร้านช้อปปิ้งมากมายโอ้โหแหล่งช้อปปิ้งตื่นตาตื่นใจนะคะ เดินเพลินกันเลยทีเดียวนะมาเจอร้านนี้แนะนำเลยโอโดรินะ เป็นร้านที่แบบต้องมารีวิวนะมาตำมาตำนะ เดินไปเรื่อยๆจ้าสนุกมากๆเลยเพื่อนๆยังไม่อยากกลับที่